ทำอาหารกลางวันค่ะวันนี้ นี่เลย ปลาร้าสับของคุณย่าพาดูค่ะ ปลาร้าสับ ใส่มะนาวไปซี่หนึ่ง ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยใส่เพิ่ม แล้วก็มีผัก นี่ค่ะ ผักอะไรไม่รู้ เนี่ย
Can't believe we skipped
ดูท่าทางมันน่ากินดีอ่ะ ก็เลยซื้อมา ลองจิ้ม แล้วก็ ผักชีค่ะ มาจิ้มกับ เอามากินกับน้ำพริกปลาร้า
At least Dad is Just say something cool, Harriet. Say something hip. I have never in my life said stop before. This is definitely not the time to stop. I mean, hey.
That was just uh, protein bar.
Um, I did your your slinky up and down thing, and I
Told you, you're a natural.
A natural what though? It's the big question.
Protein.
Otherwise, this wouldn't really work, would it?
You can hear you. Tablet? It's not you. Text you? Or whatever.
Trying really hard not to scream. Yes! What the hell?
You
That would be acceptable.
นี่ค่ะ ข้าว นี่ แล้วก็ปลาร้าสับ ยาพาดูมาดูนะคะว่ามันทำอะไรเนี่ย ทำอะไรกับปลาร้าสับของยาคะเนี่ย ของยาพาดู อย่างนี้ค่ะ แบบนี้
Trousers are they fitted for me?
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ไก่อบไก่อบ ปราศจากหนัง ปราศจากกระดูก
Let's increase their speed.
เรียบร้อยค่ะ ตามนี้เลย
Now many months.
น่าอร่อยไหมคะ ปลาร้าสับผัก ข้าวแล้วก็ไก่ นี่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์ป้าแหม่ม ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ